โดยพลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัสร์นะครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติครับก็ได้ออกมาเน้นกำชับให้ตำรวจจราจรทั่วประเทศเลย
ครับ อืม
เข้าไปประสานงานกับผู้บริหารโรงเรียนเพื่อหาแนวทางในการแก้ไขนะครับเพราะเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยคือที่ผ่านมาก็เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้งในอดีตก็คือลืมลืมน้องนักเรียนเนี่ยไว้บนรถตู้อะไรหรือว่ารถรับส่งอย่างนี้ครับซึ่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เคยประสานงานความร่วมมือไปกับสถานศึกษาไปแล้ว
ครับ อืม อา ครับ
เพื่อกำหนดแนวทางแก้ไขปัญหาร่วมกันมาแล้วหลายครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นการกำหนดมาตรการเกี่ยวกับตัวรถที่ต้องมีการติดสติกเกอร์เราจะเห็นใช่ไหมครับว่ารถรับส่งนักเรียนก็จะมีติดสติกเกอร์ว่ารถ
อืม รถโรงเรียนอืม
โรงเรียนทางด้านข้างแล้วก็ด้านหลังให้มองเห็นได้ชัดนะครับแล้วก็ต้องมีชื่อโรงเรียนติดอยู่บนรถด้วยอาจจะเป็นมีเบอร์โทรศัพท์ติดอยู่บนรถด้วยเพื่อที่ว่าเผื่อเกิดเหตุต่างๆจะได้โทรติดต่อได้อย่างนี้นะครับ
ครับ อา ครับ
แล้วก็ทีนี้ก็ต้องรถเนี่ยก็คือจะต้องไม่ติดฟิล์มมืดไม่มีม่านกันแดดด้วยแล้วก็ต้องมีการติดตั้งสัญญาณเตือนภัยในรถด้วย
อืม ครับ อืม
แล้วก็ต้องสอนให้เด็กรู้จักบีบแตรรถอ่าเผื่อแบบมีติดอยู่ในรถหรือว่าอะไรเงี้ยอาจจะคนขับลงแมงล่างแล้วติดอยู่ในรถ
อืม ครับ อา
กดบีบแตรเพื่อที่จะเรียกคนข้างนอกรถ
รถข้างนอกรถอา
มาช่วยเด็กที่อยู่ในรถอ่าอย่างนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ให้พยายามว่าเน้นย้ำว่าให้เด็กพกมือถือโทรศัพท์มือถือ
อาที่ใช้โทรเข้าออกอา
ใช่ที่สามารถใช้โทรเข้าออกได้ด้วยนะครับแล้วก็มีการซักซ้อมแผนเผชิญเหตุด้วย
ครับ ครับ
แล้วก็สอนให้นักเรียนเนี่ยรู้จักกับวิธีแก้ปัญหาเฉพาะหน้า
อืม
หากเกิดสถานการณ์จริงครับ
ครับ
ซึ่งในการกวดขันดูแลนี้นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยยังได้เน้นย้ำไปยังรถโดยสารประเภทอื่นๆไม่ว่าจะเป็นรถสองแถวหรือว่ารถเมล์ที่มีการรับส่งนักเรียนที่ว่าหรือว่านักเรียนเนี่ยขึ้นรถไปโรงเรียนกันเยอะ
อืม อืม ครับ อา อา
อย่าให้นักเรียนเกาะอย่าให้นักเรียนห้อยโหนนะหรือว่าอย่าให้น้องๆหนูๆเนี่ยยื่นแขนยื่นหัวออกไปนอกรถอย่างเงี้ยก็พยายามแบบเน้นย้ำกันให้คนบนรถเนี่ยดูแลในส่วนนี้ด้วย
อา ครับ ครับ อืม แล้วทีนี้นอกจากนี้ทางกรมควบคุมโรคเองเขาก็มี เคยมีข้อมูลการทดสอบกรณีเด็กติดในรถ
อ่าครับ
และกรณีที่รถจอดตากแดดเอาไว้เนี่ยนะครับ
อ่า อ่าครับ
ของศูนย์วิจัยสร้างเสริมความปลอดภัยและป้องกันการบาดเจ็บในเด็กโรงพยาบาลรามาธิบดีเขาพบว่าเด็กส่วนใหญ่ที่ติดอยู่ในรถเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ
ครับ
แต่เป็นเพราะว่าความร้อนภายในรถที่สูงขึ้นครับอย่างเด็กเนี่ยถ้าติดอยู่ในรถที่จอดกลางแดดเนี่ยห้านาที
อ่า อ่าครับ
อุณหภูมิจะสูงขึ้นจนไม่สามารถที่จะทนอยู่ได้นะครับ สิบ นาทีร่างกายก็จะยิ่งแย่ และ สามสิบ นาทีเด็กจะเกิดภาวะเลือดเป็นกรด ช็อก และก็หมดสติ สมองบวมตามมา จากนั้นก็จะหยุดหายใจ และอวัยวะทุกอย่างก็จะหยุดทำงานและอาจจะเสียชีวิตได้ด้วยนะครับ ก็ขอแนะนำผู้ปกครองเนอะ แล้วก็พนักงานขับรถรับส่งนักเรียนหรือว่าครูอาจารย์ก็แล้วแต่ เตือนครับผม สาม ข้อควรจำเพื่อป้องกันการลืมเด็กในรถ
ครับ
ก็คือนับตรวจตราและก็อย่าประมาทนะครับ
ครับ
อย่างนับเนี่ยนับอะไร นับจำนวนเด็กก่อนขึ้นและหลังลงจากรถทุกครั้ง
อาครับ ครับ
ตรวจตาก็คือก่อนล็อกประตูรถต้องตรวจดูให้ทั่วรถ แล้วก็อย่าประมาทก็คืออย่าทิ้งเด็กไว้เพียงลำพังแม้ว่าจะเป็นช่วงเวลาสั้นๆก็ตาม ซึ่งถ้าพบเห็นเด็กถูกลืมไว้ในรถก็ขอให้เรียกหาเจ้าของรถเพื่อให้มาเปิดรถโดยเร็ว
อาครับ
ถ้าไม่พบเจ้าของ
ครับ
นะครับขอให้คนรอบข้างเนี่ยมาช่วยเลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าเดี๋ยวรถจะเสียหรือรถอะไรยังไงนะครับเราต้องช่วยเด็กไว้ก่อนด้วย
อาครับ
แล้วก็โทรแจ้งขอความช่วยเหลือจากทีมแพทย์กู้ชีพ หนึ่งหกหกเก้า นะครับถ้าประชาชนมีข้อสงสัยถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกรมควบคุมโรค หนึ่งสี่สองสองนั่นเองนะครับ
อา ครับ
ทุกวันพฤหัสบดีเวลาบ่ายโมงจนถึงบ่ายสองโมง ทางเพจสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย เร็วไวเข้าใจง่าย สวทขอบอก